นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ราชสีห์จอมหื่น ตอนที่ สามสิบสอง พรชิตาที่ไม่เคยถูกติดตามดักฟังเป็นผู้เฉลยทั้งหมด อันที่จริงไม่มีใครเคยรู้ว่าพรชิตาเป็นเพื่อนกับยาดา แต่เพราะงานคล้ายวันเกิดของปีเตอร์สันวันนั้นทำให้เธอถูกจับตามอง และมีการติดต่อมาเพื่อให้พรชิตาเป็นฝ่ายติดต่อแบบลับๆกับยาดาอีกที ยาดาเป็นผู้ขอร้องให้ดอมทำเป็นหละหลวมในการติดตามเธอ เธอยอมเอาตัวลงสู่เกมอันตราย เพื่อวางแผนล่อคนผิดให้ออกจากที่ลับโดยเร็วที่สุด เรื่องนี้ไม่มีใครเสียชีวิตกับการกระทำโง่ๆของยาดา แต่อัศวินต้องหลุดออกจากตำแหน่งผู้บริหารฝ่ายลงมาเป็นแค่ผู้ถือหุ้น เพราะไม่อยากมีเรื่องมีราวขึ้นโรงขึ้นศาล และหุ้นส่วนของอัศวิน หุ้นบางส่วนของอัศวินที่มีการโอนให้ยาดามีผล แต่เป็นเพราะปีเตอร์สันยอมจ่ายเงินส่วนนั้นให้ยาดา ส่วนเรื่องของที่หายไปไม่ใช่ใครที่ไหนดอกที่รู้เห็น ก็เป็นพรชิตากับดอมทั้งนั้นแหละ พวกเขาสร้างเครือข่ายเป็นผู้ขายรายใหม่ ไปเสนอขายให้กับบริษัทเหล่านั้น ทำให้คู่ขายไม่มีปัญหาไม่มีใครเสียผลประโยชน์ คราวนี้คนที่ต้องบากหน้าอยู่ในบริษัทก็มีเพียงแค่คนเดียวคือสมิธ หลังจากแจ็คเอาหลักฐานมาแสดงในที่ประชุมอีกครั้ง ตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดจึงกลับมาเป็นของผู้บริษัทดังเดิม ของปีเตอร์สันดังเดิมและเขากลับได้รับความไว้วางใจมากขึ้นกว่าเดิม พรชิตาได้รางวัลจากปีเตอร์สันไปมากโข ชนิดที่ว่าสามารถซื้อรถราคาเกือบล้านได้เลย และมันคือรางวัลที่แสนมีค่าของเธอมากที่สุดในชีวิต ยาดาที่ยังเจ็บเพราะถูกชก เนื้อตัวของเธอเขียวช้ำ ยังรับงานต่อไม่ได้ จึงถูกโอ๋อย่างหนักจากคนรัก งานนี้ไม่ใช่มีแค่หุ้น แต่เธอยังได้เครื่องพิษเครื่องเพชรมาอีกชุด รวมถึงแหวนเพชรที่ปีเตอร์สันเตรียมขอเธอแต่งงาน ชายหนุ่มเตรียมเซอร์ไพรส์คนรักที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อเขา งานนี้ปีเตอร์สันเช่าเหมาลำเรือสำราญที่ใช้ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านบนของดาดฟ้าเรือถูกประดับประดาตกแต่ง โดยที่เธอไม่รู้ว่าเขาใช้เป็นที่เซอร์ไพรส์ เธอรู้แค่ว่าเธอเพิ่งกลับมาจากทำงานถ่ายแบบ ทั้งเหนื่อย ทั้งหิว ก็เลยไม่สนใจ น้าออนของเธอที่ท้องเริ่มโต เพราะท้องได้เกือบหกเดือน นั่งอยู่ด้วยกันคอยรั้งหลานสาวไม่ให้เดินตามหาปีเตอร์สันที่กำลังจัดเตรียมสถานที่บนดาดฟ้าเรือให้พร้อม เพื่อได้สัญญาณจากดอม เธอจึงบอกหลานสาวว่าเธอเมาเรืออยากจะหาอากาศบริสุทธิ์ ญาดาจึงรีบพาน้าสาวขึ้นไปนั่งพักที่ดาดฟ้าเรือ เธอมัวแต่ห่วงน้าไม่ทันสังเกตว่ามีการประดับตกแต่งเหมือนเป็นเวทีอยู่ไกลๆ ใจความบนบอลลูนสีชมพูขาวเขียนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า Will you marry me? เดินระวังนะเดี๋ยวล้ม เสียงใสๆ มัวแต่พูดกับน้าสาวแต่ออนอนงกลับมองไปรอบๆพร้อมรอยยิ้มอันสดใส จนญาดาเงยหน้าขึ้นมองบ้าง เธอเห็นปีเตอร์สันที่ยืนอยู่ท่ามกลางลูกโป่งพวกนั้น ญาดายกมือปิดปากตาโตเป็นไข่ห่าน เมื่อน้าออนของเธอรีบดึงหลานสาวมาเข้าเฟรม ปีเตอร์สันคุกเข่าลงต่อหน้าต่อตาของเธอ แล้วเปิดกล่องแหวนเพชรเม็ดงามต่อหน้าต่อตาของเธอ ญาดาน้ำตาคลอ ไม่เคยคิดเลยว่าผู้ชายหล่อร่ำรวย ที่เคยมองว่าเธอมันก็แค่ผู้หญิงที่เป็นได้แค่ผู้หญิงที่อยากหารายได้พิเศษด้วยเอาการการเอาตัวเข้าแลกจะกลายมาเป็นผู้หญิงที่เขาต้องคุกเข่าขอร้องให้เธอแต่งงานด้วยในวันนี้ แต่งงานกับฉันนะเซ็กซี่ เธอเม้มปากพ่นลมออกจากจมูกอีกครั้งเหมือนไม่พอใจ หนูบอกแล้วไงต่อหน้าคนอื่นอย่าเรียกเซ็กซี่ แต่ปีเตอร์สันกลับหัวเราะ เราจะแต่งไหมล่ะ เธอทำปากยื่นยอมพยักหน้า เห็นแก่หัวเข่าของคุณหรอก เธอบอกแล้วยื่นมือซ้ายให้เขาแต่โดยดี พอปีเตอร์สันสวมแหวน พร้อมรอยยิ้มที่เปล่งประกาย เสียงพลุก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงหวีดร้องของคนรอบข้าง ที่ออกจากที่ซ่อน ญาดาสะดุ้งตกใจ ยังไม่ทันชื่นชมแหวน เธอก็ตกอยู่ในอ้อมกอดของปีเตอร์สัน เธอเห็นคนที่เธอรักอยู่รอบๆตัวเธอ มีชายที่เธอรัก และที่พึ่งของเธอที่โอบกอดเธอไว้ น้ำตาแห่งความตื้นตันเอ่อไหล ช่วงเวลาที่หาได้ยากที่สุดในชีวิต เธอขอวางอนาคตไว้กับผู้ชายคนนี้ เธอและเขาผ่านอะไรมาเยอะแยะ มากจนไม่รู้ว่าจะเอาประสบการณ์อะไรมาแลกได้ เธอไม่ได้จินตนาการจะเป็นนางซิน ชีวิตนี้เธอแค่อยากมีความสุข ถึงจะทำงานหาเช้ากินค่ำ เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ หรือแค่เป็นนางแบบ มีแค่พอประทังหิว แต่ขอให้เธอมีความสุข แต่การได้พบกับชายที่เธอมอง ที่เคยมองว่าเธอเป็นแค่ผู้หญิงหิวเงิน มาเปลี่ยนชีวิตของเธอ มันยิ่งกว่ามีความสุข ภาพทุกภาพในช่วงชีวิตถูกถ่ายทอดในวันแต่งงาน ที่เธอขอร้องให้มีแค่คนสำคัญของเธอกับเขา มีเพื่อนร่วมธุรกิจที่เขาเห็นว่าสำคัญ ยกเว้นนักข่าวเพราะเธอเป็นแค่นางแบบที่ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไร ภาพเรื่องราวความรักของราชสีห์จอมหื่นที่จ้องจะกินเธอทั้งตัวและหัวใจกับหนูน้อยที่มีเพียงตัวและหัวใจ และศักดิ์ศรีที่ไม่ยอมให้เขาทำลายเธอ ทุกอย่างเกิดขึ้นท่ามกลางเรื่องราวหลายอย่างที่ทั้งคู่ต่างช่วยเหลือกัน งานแต่งงานจบลงไปเกือบสัปดาห์แล้ว แต่การพักร้อนฮันนีมูนยังไม่จบลง เธอยังอยู่ที่สกอตแลนด์กับปีเตอร์สัน เมื่อคืนเขาดื่มหนักทั้งคู่ ทั้งคู่ก็เลยยังอยู่บนเตียงนอนของห้องชุดสุดหรูในโรงแรมชื่อดัง อากาศค่อนข้างหนาว และญาดาก็ยังซุกซบอยู่กับอกเปลือยเปล่าของสามี เป็นเพราะอากาศที่หนาวจัด แม้จะเกือบเจ็ดโมงเช้า แต่ยังคงมืดจนเห็นใบหน้าของเขาอย่างเลือนลาง แต่เธอก็ยังยิ้มให้กับเคราที่ขึ้นจนดูดุดันกับจมูกโด่งคิ้วคมที่มองกี่ครั้งกี่ครั้งเธอก็ไม่รู้จักเบื่อ ยามหลับเขาเหมือนเด็กชายคนหนึ่ง มือเรียวแตะลงบนแก้มของเขาจนปีเตอร์สันค่อยๆลืมตาตื่น เขาเห็นดวงหน้าหวานๆของคนที่เขารัก ไฮ เซ็กซี่ เธอยิ้มและเป็นฝ่ายเอนตัวไปจูบริมฝีปากของเขาก่อน ไฮ ราชสีห์ของหนู เขาหัวเราะ แม้จะนึกแปลกใจที่เธอชอบเรียกแบบนี้แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธ เพราะเขาอยากกินเธอตั้งแต่แรกเห็น ร่างเล็กๆปีนขึ้นไปอยู่บนตัวของเขา ปีเตอร์สันจูบหน้าผากเธอด้วยความรัก บดเบียดตัวเขาเข้าหาเธอ เหมือนความรักที่มีให้นั้นยังไม่เพียงพอ มือหนาลูบไล้ไปตามผิวขาวเนียน ผิวขาวเกินห้ามใจ เธอขยับร่างกดทับเขาอย่างรู้ทัน สามีของเธอครางอู้ แต่ยอมตามใจเมีย เพราะแค่เห็นเธอเขาก็พร้อมเสมอ มือใหญ่จึงวัดไซส์ไปตามแต่ใจของเขา เกมพิศวาสดำเนินไปเรื่อยๆอย่างตื่นเต้น จนทั้งคู่เปลี่ยนห้องที่หนาวเหน็บให้ร้อนเป็นไฟ ก่อนจะส่วนซบกันอย่างไม่รู้เบื่อหน่าย ทั้งคู่เสพติดเซ็กส์และตัวติดกันไม่ชนิดไม่ยอมห่างกันเลยสักคืน แม้เวลาจะผ่านไป ต่อจากนี้อีกปี ยาดาเริ่มท้องลูกคนแรก เพราะเขาอยากให้เธอมีลูกให้เขาสักคน ทั้งคู่เหนื่อยกับลูกสาวคนแรกและมีลูกติดต่อกันในปีต่อมา ซึ่งเป็นลูกชาย แทบจะหัวปีท้ายปี สงสัยว่าเขาจะรีบร้อน กระนั้นเมียร่างอวบของเขาก็ยังเป็นเซ็กซี่คนเดิมไม่เปลี่ยน ยาดาออกจากแวดวงบันเทิงมาช่วยงานสามี และทำงานร้านขายเสื้อผ้ากับอ้อย เปิดร้านตัดชุดอยู่หลายสาขา และยังเปิดร้านอาหารให้กับน้าของเธอ แม้จะเป็นร้านไม่ใหญ่โตแต่ก็มีชื่อเสียง เพราะฝีมือของน้าของเธอไม่เคยตก น้าออนมีลูกชายเพียงคนเดียว แม้จะอยากมีเพิ่มแต่เด็กไม่ยอมมาเกิด ก็เลยมีความสุขกับการทำอาหาร และเลี้ยงลูกของตัวเองควบคู่กับเลี้ยงเหลน แต่เหลนๆของเธอกลับเรียกน้าออนตามมารดา เพราะออนอนงยังดูไม่แก่ ทุกคนต่างมีความสุขโดยเฉพาะคนที่เคยเครียดกับงานอยู่เสมออย่างปีเตอร์สัน เพราะเมื่อกลับมาบ้าน ที่เป็นที่พักใจ เขาจะได้พบกับภรรยาที่น่ารัก และครอบครัวของเขา ทุกๆคืนในก้อมอ้อมกอดอุ่นๆ จะมีคำว่ารักที่พร่ำกระซิบต่อกัน และสัญญาว่าทั้งคู่จะเคียงคู่กัน และจับมือกันเดินไปด้วยกัน จนกว่าจะวาระสุดท้ายจะมาถึง นี่คือคำสัญญาจากราชสีห์จบแล้วนะคะ ราชสีห์จอมหื่นตอนที่ สามสิบสอง เป็นตอนจบแล้วเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะพอใจเนาะ ตาก็สรุปให้ฟังแล้วนะคะ หวังว่าคงจะชอบเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ ฝากติดตาม สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากเรื่องเดิมค่ะ เรื่องชมผู้สนับสนุนให้ตานะคะ ก็แล้วพบกันในเรื่องใหม่ ตายัง คิดเอาไว้คร่าวๆแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เขียนนะคะ ก็เราดูแล้วกันนะ อืม ฝาก ฝากชม อ่า ผู้สนับสนุนแล้วนะคะ ตาก็ขอขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ แล้วก็อวยพรให้ทุกคนที่ช่วยเหลือตานะคะ ได้รับบุญกุศลนั้นกลับคืนไปด้วยนะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ